ถ้าจะติดเครื่องกรองน้ำแบบนี้ติด 2 ถังดีกว่าถังเดียวหรือเปล่า อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ครับ อยากรู้เดี๋ยวพี่บูมจัดให้ มีความเข้าใจผิดครับว่าเครื่องกรองน้ำยิ่งติดเยอะยิ่งสะอาด หรือยิ่งใส่สารกรองหลายชนิดจะยิ่งสะอาด การจะเลือกเครื่องกรองน้ำหรือสารกรองน้ำเราจะต้องวิเคราะห์น้ำก่อนครับว่าน้ำบ้านเรามีปัญหาอะไร ถ้าน้ำบ้านเราไม่มีปัญหาอะไรเลย ไปติดเครื่องกรองน้ำก็เปลืองเงินเปล่าๆครับ น้ำบาดาลเป็นสนิมใช้แมงกานีสน้ำมีกลิ่นมีสีใช้คาร์บอน น้ำบ่อน้ำสระใช้แอนทราไซต์หรือว่าน้ำมีหินปูนเนี่ยก็ใช้เรซินครับ เจอคนขายบางคนบอกถังกรองใบเดียวแก้ได้ทุกปัญหา เพราะเขาใส่สารกรองไปในถังทุกชนิดเลย สารกรองทำงานตามปริมาณของสารครับ ถ้าใส่สารกรองหลายชนิดลงไปในถังใบเดียวกัน ประสิทธิภาพในการกรองก็จะลดลงครับ แล้วถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันครับ แต่สารกรองอายุจะสั้นต้องเปลี่ยนสารบ่อย และสารกรองบางชนิดที่เราไม่ได้ใช้ก็อยู่ในถังด้วย การรวมสารทำได้แต่มีข้อแม้ครับว่าสารกรองเรซินห้ามรวมลงไปเด็ดขาด เพราะเขาจะต้องมีถังเฉพาะที่ไว้สำหรับล้างน้ำเกลือ แต่ความเห็นส่วนตัวของผมการติดถังแยกแบบนี้เราจะได้ประสิทธิภาพในการกรองที่ดีกว่าครับ สารกรองหนึ่งสารแยกเต็มเต็มถังไปเลย แบบนี้เราจะตรวจสอบได้ด้วยครับ ว่าถังใบไหนมีประสิทธิภาพยังไง และพอสารกรองเยอะประสิทธิภาพการกรองของน้ำก็จะดีกว่า แต่เดี๋ยวไม่ใช่สารกรองต้องเยอะที่สุดแล้วจะดีนะ การเลือกสารกรองต้องดูปริมาณการใช้น้ำด้วยนะครับ ไม่ใช่เอาถังใหญ่ไว้ก่อน ถ้าบ้านอยู่แค่ 5-6 คน ใส่สารกรองแค่ 25 ลิตร ในถัง 8 นิ้วเต็มถังก็เพียงพอแล้วครับ ใครอยากรู้เรื่องเครื่องกรองน้ำก็ติดตามช่องผมไว้ได้นะครับ